สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันนางสาวจินตนาทองสุด และนางสาวสวรักษ์แสนวังศรีจะมาสอนวิธีการสร้าง frame เบื้องต้นนะคะ โดยใช้โปรแกรม Eclipse นะคะ อันดับแรกนะคะเราก็มาสร้างโปรเจกต์กันก่อนนะคะ ไปที่ไฟล์ New เลือกเลือก Java Project นะคะ แล้วเราก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ name ว่า Frame นะคะ แล้วเราแล้วเราก็กด finish นะคะ ตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็กด finish แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็คลิกขวาค่ะ เลือก new มาที่นี้เราก็เลือก package ค่ะ มันจะขึ้นหน้าต่างให้เรา เราก็ตั้งชื่อว่า JFrame นะคะ เราตั้งชื่อเสร็จแล้วก็กด finish เหมือนเดิมนะคะค่ะ แล้วเราก็มาเลือกที่ตรงนี้นะคะ คลิกขวาค่ะ แล้วก็มาที่ new แล้วก็เลือกติ๊กคาร์ดนะคะ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เรา มันจะมีทั้งสามช่องตรงนี้นะคะ ให้เราติ๊กทั้งสามช่องเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อว่า JFrame Demo นะคะ เราตั้งชื่อเสร็จนะคะ เราก็กด finish เหมือนเดิมนะคะ แล้วมันก็จะได้รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็เริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะคะค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็พิมพ์คำว่า this dot setBound นะคะ เรามา extend JFrame ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วมันจะขึ้น error ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็คลิกติ๊กซ้ายค่ะ แล้วก็กด import นะคะ เลือก import แล้วก็คลิก import ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาเขียนโปรแกรมกันเลย This t this set bound นะคะ คลิกเลือกตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นค่า x นะคะ เราจะ สามร้อย ค่ะ ตัวนี้จะเป็นค่า y หนึ่งร้อย ค่า width ห้าร้อย แล้วก็ค่า height ห้าร้อย ค่ะ ตรงนี้เขียน เราจะพิมพ์ไว้เพื่อเราจะได้ไม่งงนะคะ พิมพ์ตามเลยนะคะ ดิส แล้วก็ดับเบิลคลิกตัวนี้เลยนะคะ It is on hold นะคะ It เราจะใส่ตัวนี้นะคะ เราจะใส่ เราจะพิมพ์ this dot set visible นะคะ เพื่อที่จะให้โปรแกรมมันรันได้ค่ะ ตรงนี้เราจะใส่ true ลงไปนะคะ ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ พิมพ์คำว่า this เหมือนเดิมนะคะ dot set title นะคะ เราดับเบิลคลิกตัวนี้เลยนะคะ ขึ้นมาแล้วเราก็ลบ เขียนคำว่า now นะคะ ลงไป อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราต้องพิมพ์คำว่า JFrame demo นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อ title ของมันนะคะ This set layout this dot set lay layout นะคะ ดับเบิลคลิกตัวนี้เลยนะคะ ใส่คำว่า Now ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็จะเป็นการทำ text area นะคะ แล้วก็จะพิมพ์คำว่า j text area ค่ะ ค่ะ เว้นวรรคนะคะ output เท่ากับ new ค่ะ แล้วก็วรรค แล้วก็พิมพ์คำว่า j text area เหมือนเดิมค่ะค่ะ จากนั้นใส่วงเล็บปิดเปิด แล้วก็ semicolon นะคะ บรรทัดต่อไปนะคะ เราจะพิมพ์คำว่า output dot set bound นะคะ ก็จะเป็น output dot สังเกตดูนะคะ เวลาเรา dot นะคะ ก็จะมีมาให้เราเลือกเลยค่ะ เราก็พิมพ์คำว่า set แล้วมันก็จะ set set b นะ ก็จะมี แล้วเราก็เลือกคำว่า set bound นะคะจากนั้น enter ค่ะ ข้างในวงเล็บนะคะ เราก็จะใส่ค่าเข้าไปนะคะ ค่าที่ใส่ก็จะเป็น ก็จะมี ห้า แล้วก็ ศูนย์ อันนี้จะเป็นค่า x กับค่า y นะคะ จากนั้นค่า width ก็จะเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่า height ก็จะเป็น สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ค่ะจากนั้นบรรทัดต่อไปนะคะ แล้วก็จะพิมพ์คำว่า output dot set background ค่ะ เพื่อที่เราจะมาใส่สี area นะคะ set background อ่ะ แล้วมันก็จะมีมาให้เราเลือกเหมือนเดิมค่ะ เราก็เลือกที่ set background ค่ะ อ่า ในวงเล็บนะคะ เราก็จะพิมพ์คำว่า color dot อ่า มันก็จะมีสีมาให้เราเลือกนะคะ จากนั้นเราก็เลือกสีอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ อ่า ฉันจะเลือกสีเขียวแล้วกันค่ะ อ่า จากนั้นนะคะ เราก็ลองรันดูนะคะว่าเราจะได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะคะอ่ะ มาแล้วค่ะ ผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ อ่านะคะ ที่มันขึ้นเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเราลืมพิมพ์ this dot add ค่ะ เรากดออกไปก่อนนะคะ บรรทัดต่อมาเราก็พิมพ์ this dot add เราต้องใส่ค่าที่เราจะรันลงไปก่อนนะคะ ในวงเล็บเราก็จะพิมพ์คำว่า output ถ้าเราไม่พิมพ์ this dot add เวลารันออกมานะคะ มันก็จะไม่ได้ text area มันก็จะไม่เห็น text area ค่ะ หลังจากนั้นลองรันใหม่นะคะ นี่ค่ะ สีเขียวนี่ก็คือ text area เราสามารถพิมพ์เนื้อหา พิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ใส่ลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการสร้าง text field ค่ะ การสร้าง text field เราก็จะพิมพ์คำว่า j text field ค่ะ j text field นะคะ Input เท่ากับ new นะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์คำว่า j text field ครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดเปิด แล้วก็ semicolon ค่ะ text field อ่าเรียบร้อยค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ เราก็จะพิมพ์คำว่า input dot setBound ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ พิมพ์คำว่า in แล้วก็ put dot ปึ๊บ ก็จะมีมาให้เราเลือกค่ะ เราก็เลือกไปที่ set bound ค่ะ แล้วเราก็ใส่ค่า x กับค่า y ค่า x เรามีเราใส่ ห้า ค่ะ ส่วนค่า y ใส่ สี่ร้อยสามสิบ นะคะ ค่า width นะคะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ค่า height นะคะ height เราจะใส่เป็น สามสิบ ค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ เราก็ input เหมือนเดิมค่ะ input dot set background ค่ะ set background นะคะ ในวงเล็บเราก็ใส่ color เหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่จะเลือกสี dot เราจะเอาเป็นสี สีน้ำเงินละกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นพิมพ์ div ค่ะ dot add ถ้ามีมาให้เราเลือกแล้วก็ enter เลือกไปเลยค่ะ ข้างในเราก็จะใส่คำว่า input นะคะ มันจะมีกรอบมาให้เราเลือก แล้วก็เลือกคำว่า input แล้วก็ enter ไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ semicolon ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลองรันดูค่ะ ว่าผลที่ได้มันจะออกมาเป็นยังไง สังเกตดูนะคะ เราก็จะมีกรอบช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ เพื่อ ที่จะให้เราใส่ข้อความ ข้างล่างค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการ ใส่ ปุ่มบัตทอนค่ะ ในที่นี้เราจะทำเป็นสองปุ่มนะคะ มาเรามาเริ่มทำปุ่มที่หนึ่งกันเลยค่ะ ปุ่มที่หนึ่งนะคะ เราก็จะ พิมพ์คำว่า j button b หนึ่งเท่ากับ new นะคะ แล้วก็พิมพ์ j button เว้นวรรคนะคะ b หนึ่งเท่ากับ new ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็วรรคแล้วก็ j button เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็วงเล็บปิดเปิด semicolon ค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ เราก็จะพิมพ์คำว่า บี หนึ่ง dot set text ค่ะ set text แล้วเราก็ enter เลือกไปเลยนะคะ ในวงเล็บนะคะ เราก็จะพิมพ์ข้อความคำว่า send ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ บรรทัดต่อมานะคะ เราก็จะพิมพ์คำว่า อ๋อ อ่า เราจะมี สังเกตดูนะคะ มันจะก่อน เราจะพิมพ์คำว่า send นะคะ เราต้องใส่ค่าของ ปุ่มก่อนค่ะ ว่าเราจะให้ปุ่มของเรานะคะ มีขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็พิมพ์ บี หนึ่ง dot set bound ค่ะ ค่ะ เราก็ใส่ค่า width ค่า height นะคะ ค่ะ ค่า x นะคะ เราจะให้ x เราจะใส่ค่า x เข้าไปก็คือ สามร้อยแปดสิบ ค่ะ สามร้อยแปดสิบ นะคะ ค่า y เราก็จะใส่เป็น สี่ร้อยสามสิบ ค่ะ ส่วนค่า width นะคะ เราก็จะใส่ หนึ่งร้อย ค่า height เราจะใส่เป็น สามสิบ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ เราก็จะพิมพ์คำว่า this ค่ะ เพื่อที่เวลารัน มันจะได้แสดงผลออกมานะคะ this dot add เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใส่ บี หนึ่ง ค่ะ ใส่เครื่องหมาย semicolon หลังจากนั้นนะคะ เราลองมารันดูค่ะ ว่าปุ่มที่เราได้จะออกมาเป็นยังไง นี่นะคะ ก็คือปุ่มที่เราทำมีปุ่ม มีปุ่มนี้มีชื่อว่า set ค่ะ เป็นปุ่ม button เพื่อที่เรา เพื่อที่ให้เราคลิกค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำปุ่มที่สองกันค่ะ ก็คือ button สองนะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะพิมพ์คำว่า j button แล้วก็วรรค บี สอง เท่ากับ new ค่ะ จากนั้นนะคะก็ j button เหมือนเดิมค่ะ วงเล็บปิดเปิด semicolon บรรทัดต่อมานะคะ เราก็จะพิมพ์คำว่า บี สอง dot set bound ค่ะ แล้วเราก็เลือก set bound ค่า x เราจะใส่เป็น สองร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ สี่ร้อยสามสิบ ค่า width เป็น หนึ่งร้อย ค่า height เราเป็น สามสิบ ค่ะ ค่าค่า set bound ที่เราใส่ไปนะคะ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ว่าเราอยากจะให้ปุ่มมีขนาดเท่าไหร่ ค่า x ค่า y มีขนาดเท่าไหร่ ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ แล้วแต่เราจะออกแบบค่ะ ค่ะ ต่อไปบรรทัดต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ บี สอง dot set text นะคะ หลังจากนั้นข้างในวงเล็บนะคะ เราก็จะใส่คำว่า clear ค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ เราก็จะพิมพ์คำว่า this ค่ะ dot add หลังจากนั้นนะคะ ในวงเล็บเราก็ใส่ บี สอง ค่ะ แล้วเราก็ใส่เครื่องหมาย semicolon ค่ะ แล้วเราก็ลองมารันดูนะคะว่าผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาจะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะนี่ก็คือผลลัพธ์ที่เราทำนะคะ ก็คือปุ่มเคลียร์ก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นการสร้าง frame เบื้องต้นนะคะ โดยใช้โปรแกรม Eclipse ทำค่ะ ใช้ภาษา Java ค่ะ ค่ะ กลุ่มของดิฉันนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ